นะเดี๋ยวจะเริ่มนะจะเริ่มให้ข้อมูลนะว่า <coughs> บริษัท Droprich นะก่อตั้งขึ้นมาเนี่ย จุดประสงค์เพื่ออะไรนะจุดประสงค์การก่อตั้ง Droprich ขึ้นมาเนี่ยคือเพื่อช่วยเหลือผู้คนนะครับบางคนอาจจะแบบฟังแล้วรู้สึกแบบขนลุกมึงโลกสวยหรือเปล่า เพื่อช่วยเหลือผู้คน คุณลองดูนะคุณลองฟังดูว่ามันจริงหรือเปล่า นะ อย่างนี้ครับ Droprich คืออะไรใช่ไหมครับ Droprich คือเป็นแพลตฟอร์มหรือเป็นแอปพลิเคชันนะครับที่รวบรวมนะผลิตภัณฑ์อาหารเสริมแล้วก็สุขภาพความงาม นะที่หมายความว่าใครที่อยากจะขาใครที่อยากจะทำการตลาดเกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์พวกสุขภาพความงามเนี่ยนะครับคุณไม่ต้องสต็อกสินค้านะครับบริษัท Droprich จะทำหน้าที่สต็อกสินค้าแทนคุณก็คือ Droprich เนี่ยเป็นคนที่ดิวดิวติดต่อโรงงานโดยตรงหรือดิวติดต่อกับทางเจ้าของแบรนด์โดยตรงเพื่อที่จะเอาสินค้าดีมีคุณภาพนะครับเข้ามาจำหน่ายในแพลตฟอร์มนี้ ซึ่งคนที่จะเข้ามาทำการตลาดเนี่ยคือคุณไม่ต้องสต็อกสินค้าเลย โอเคไหมครับนะแต่ข้อดีแต่ข้อดีที่เนี่ยคืออะไรครับ คุณไม่ต้องสต็อกสินค้าแต่คุณมีโอกาสทำกำไรได้ประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ทีนี้เนี่ยนะครับ เรารู้นะเรารู้ว่า คนส่วนใหญ่นะหรือว่าพวกเราที่กำลังดูอยู่เนี่ยนะครับ คนส่วนใหญ่ก็อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นถูกไหมครับจริงไหม คนส่วนใหญ่ก็อยากจะมีธุรกิจส่วนตัว นะหลายๆคนก็อยากจะ มีเงินเยอะๆถูกไหมครับอยากจะมีเงินเยอะๆเพื่อไปดูแลตัวเองดูแลครอบครัว ถูกไหมครับ แต่ปัจจุบันมันไม่ใช่อย่างนั้นไงถูกไหมครับหลายๆคนก็จะตอนนี้อาจจะยังมีปัญหาเรื่องการเงินอยู่ถูกไหมครับอาจจะมีปัญหาเรื่องครอบครัวก็สืบเนื่องมาจากปัญหาการเงินบ้างถูกไหมครับเงินไม่พอใช้นะมีปากมีเสียงทะเลาะกันบ้างจริงไม่จริง <coughs> หรือคนที่แบบว่าอยากจะส่งเงินที่บ้านนะส่งเงินให้ที่บ้านแต่ก็ไม่มีเหลือส่งเพราะว่า รายได้เงินเดือนประจำที่เราได้เนี่ยนะ มันได้เท่านั้นแหละแล้วก็เราก็บางทีบางคนอาจจะมีภาระมีลูกนู่นนี่นั่นมีค่าเทอมค่าอะไรโอเคไหมครับ มันก็ใช้ไม่พอแล้วก็ ก็ไม่รู้ด้วยว่าจะทำยังไงถูกไหมครับ ที่ทุกคน บัญญัติศัพท์ คำว่ามืดแปดด้านขึ้นมานะมันคือมันคิดมันมันคิดไม่ออกมันนึกไม่ออก โอเคไหมครับว่าเออ ตอนเนี้ยติดลบเออตอนเนี้ยเงินไม่พอใช้เออแล้วจะทำยังไงต่อวะ ถูกไหมครับ อ่ะวันนี้ทุกคนโชคดีที่เข้ามาเจอ Droprich แล้วก็ นะอยากจะบอกว่า ตั้งใจฟังนะ วันนี้อาจจะเป็นแค่เรื่องราว อะไรบางอย่างที่ชื่อว่า Droprich หรือบางคนฟังจบนะครับอาจจะเป็นโอกาสของคุณก็ได้นะเพราะว่าที่ผ่านมาเราพิสูจน์แล้วนะที่ผ่านมาเนี่ยประมาณหนึ่งปีเนาะ Droprich ก็เดินเดินเดินทางมาถึงตอนนี้ประมาณหนึ่งปีพิสูจน์มา ว่า มีนักธุรกิจตอนนี้นะที่ลงทะเบียนหรือว่าสมัครนะสมัครทำธุรกิจเนี่ยประมาณล้านคนละ หนึ่งล้าน user โอเคไหมครับ แต่ที่สำคัญคือว่ามีประมาณ แปดแสน กว่าคนนะมีประมาณ แปดแสน กว่าคนที่ สมัครเข้ามาไม่ได้สมัครเข้ามาซื้อของอย่างเดียวแต่คือสมัครเข้ามาทำธุรกิจเพื่อสร้างรายได้ตอนนี้มีอยู่ประมาณ แปดแสน กว่าคนนะครับที่สามารถสร้างรายได้กับธุรกิจ Droprich แล้ว โอเคไหมซึ่งมันพิสูจน์ให้เห็นแล้วโอเคไหมครับหลายๆคนที่มาฟังวันนี้นะผมเชื่อว่าบางทีคุณอาจจะเคยได้ยินคำว่า Droprich มาก่อน แต่คุณอาจจะยังไม่ได้อะไร ยังไม่ได้เข้ามาฟังจริงจัง แต่คุณอาจจะเห็นว่าเฮ้ยมันมีได้ยินมานานแล้ว นะเป็นปีแล้ว มันคืออะไรวะแล้ววันนี้เข้ามาฟังอีกรอบหนึ่งนะก็ยินดีต้อนรับโอเคไหมครับ นะ <coughs> ทีนี้นะครับ